ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานรัฐสภาครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมจะขออนุญาตใช้เวลาครับในการอภิปรายไม่เห็นด้วยกับการตีความข้อบังคับในลักษณะที่ทำให้ไม่สามารถเสนอชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นนายกได้เกินหนึ่งครั้งในสมัยประชุมเดียวกัน ผมคิดว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับสมาชิกจากพรรคก้าวไกลก็ได้พยายามอภิปรายสนับสนุนความเห็นดังกล่าวโดยการยกเหตุผลทางกฎหมายขึ้นมาที่ผมขออนุญาตสรุปว่ามีเหตุผลหลักๆนั้นสามประการก่อนที่ผมจะข้ามไปเพิ่มเติมประเด็นใหม่ครับ เหตุผลทางกฎหมายข้อที่หนึ่งครับคือการพยายามจะนำเสนอว่าการเสนอชื่อนายกนั้นไม่ใช่ญัตติโดยทั่วไปที่ถูกกำกับโดยข้อ สี่สิบเอ็ด ของข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเพราะว่ามีองค์ประกอบที่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับของความแตกต่างนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสิทธิ์ในการเสนอญัตติเมื่อมาเปรียบเทียบกับสิทธิ์ในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีครับเพราะว่าในมุมหนึ่งครับการเสนอญัตตินั้นเป็นสิ่งที่สมาชิกรัฐสภาทุกคนที่เป็นองค์ประชุมนั้นสามารถกระทำได้ในขณะที่การเสนอชื่อนายกนั้นนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคสองนะครับที่ไม่รับไม่ได้รับการยกเว้นโดยมาตรา สองเจ็ดสอง นั้นจำกัดให้เป็นสิทธิเฉพาะสมาชิกรัฐสภาในส่วนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ได้เปิดกว้างให้กับสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่เป็นองค์ประชุมของที่ประชุมแห่งนั้น เหตุผลทางกฎหมายข้อที่สองครับคือหากเราไปศึกษาการเขียนกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นในระดับรัฐธรรมนูญก็ดีไม่ว่าจะเป็นข้อบังคับการประชุมรัฐสภาก็ดีจะเห็นครับว่ามีความพยายามในการแยกแยะระหว่างญัตติกับการเสนอชื่อนายกอย่างชัดเจน ถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับและพยายามค้นหาคำว่าญัตติจะเห็นว่ามีคำว่าญัตติปรากฏนั้นอยู่ สิบสาม ครั้งโดยไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่ปรากฏในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ในส่วนของข้อบังคับครับการเขียนข้อบังคับนั้นก็มีการแยกหมวดอย่างชัดเจนครับระหว่างสิ่งที่เป็นญัตติโดยทั่วไปกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือหมวดสองในส่วนที่สองที่อยู่ภายใต้หมวดสองการประชุมรัฐสภากับหมวดที่เก้าที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี ยิ่งไปกว่านั้นครับถ้าเราพยายามจะค้นหาคำว่าญัตติที่ปรากฏอยู่ในข้อบังคับประชุมรัฐสภาเราจะเห็นว่าปรากฏอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกครั้งนะครับ มีเพียงแค่สามครั้งที่ปรากฏในหมวดเก้าที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีอย่างที่ท่านเสรีได้อ้างถึงแต่พอไปดูในสามครั้งนั้นครับก็จะปรากฏชัดเจนครับว่าเป็นการพูดถึงการการเสนอญัตติที่เกี่ยวข้องการปลดล็อกให้สามารถเสนอชื่อนายกที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีพรรคการเมืองได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสนอชื่อบุคคลที่จะมาเป็นนายกแต่อย่างใด ส่วนเหตุผลประการที่สามครับ คือการเสนอชื่อบุคคลไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งใดๆก็ตามนั้นผมเข้าใจครับว่าในทางทฤษฎีนั้นเราสามารถจำกัดจำนวนครั้งในการเสนอชื่อได้แต่หากจะมีการจำกัดจำนวนครั้งนั้นก็ต้องมีบทบัญญัติที่ชัดเจนในกฎหมายว่าจะจำกัดอย่างไร บรรทัดฐานที่ชัดเจนที่สุดครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกคุณณัฐพงษ์ได้อภิปรายไว้ก็คือบรรทัดฐานในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับที่ระบุไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญกกตหรือว่าปปชนะครับที่เขียนไว้ชัดว่าในกรณีที่วุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการสรรหารายใด ให้ดำเนินการสรรหาบุคคลใหม่แทนผู้นั้นแล้วเสนอต่อวุฒิสภาเพื่อให้ความเห็นชอบต่อไปโดยผู้ซึ่งไม่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาในครั้งนี้จะเข้ารับการสรรหาในครั้งใหม่นี้ไม่ได้ อันนี้คือการสรุปสามเหตุผลที่มีความสำคัญในเชิงกฎหมายครับท่านประธานแต่นอกจากประเด็นทางกฎหมายแล้วผมอยากจะใช้เวลาที่เหลือครับในการเชิญชวนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนั้นมองปัญหานี้ไม่ใช่แค่ในมุมมองของนิติศาสตร์แต่มองมาในมุมมองของรัฐศาสตร์เช่นกัน การมองมาในมุมมองของรัฐศาสตร์ครับคือการลองจินตนาการดู ว่าหากเราตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอได้เสนอเข้ามานั้นและตีความว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายกคนเดียวกันได้มากกว่าหนึ่งครั้งในสมัยประชุมเดียวกันเราจะเจอสถานการณ์ทางการเมืองอย่างไรบ้างและจะนำไปสู่ทางตันทางการเมืองอย่างไรบ้างซึ่งผมมั่นใจว่าผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นคงไม่ได้ต้องการจะให้เกิดขึ้น แต่ก่อนจะไปดูสองฉากทัศน์ที่ผมอยากจะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับก็อยากจะเท้าความนิดนึงนะครับว่าเงื่อนไขในการเลือกนายกนั้นเนี่ยมีสามเงื่อนไขที่สำคัญ อย่างที่หนึ่งครับคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกได้นั้นก็ต้องเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่มีสสมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าคิดเป็น ยี่สิบห้า คนถ้ามีสสทั้งหมด ห้าร้อย คน เงื่อนไขที่สองครับหากใครที่ผ่านเงื่อนไขข้อที่หนึ่งมาแล้วนั้นรัฐธรรมนูญก็เปิดให้มีการเสนอชื่อนายกมาแข่งกันได้มากกว่าหนึ่งคนจะกี่คนก็ได้ในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ส่วนเงื่อนไขที่สามครับคือใครจะรับความเห็นชอบเป็นนายกนั้นก็ต้องได้เสียงข้างมากแบบเด็ดขาดก็คือเกินกึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดที่มีอยู่อันนี้คือสามเงื่อนไขที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเลือกนายก ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าภายใต้เงื่อนไขนี้เนี่ยผมอยากยกตัวอย่างสองฉากทัศน์ที่จะสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราตีความข้อบังคับแบบที่ผู้เสนอได้เสนอเข้ามานั้นเนี่ยประเทศจะเดินหน้าไปสู่ทางตันทางการเมืองได้อย่างแน่นอนขอสไลด์ขึ้นเลยครับ ไปดูฉากทัศน์ที่หนึ่งครับถ้าไปสไลด์ถัดไปนะครับเป็นฉากทัศน์ที่มีสี่พรรคการเมืองแข่งกันครับท่านประธานผลปรากฏว่าหลังจากการเลือกตั้งนั้นนะครับมีพรรค A พรรค B พรรค C ครับได้คะแนนใกล้เคียงกันหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ และหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนในขณะที่พรรค D นั้นได้เพียงแค่สามสิบคะแนนหรือว่ามีสสเพียงแค่สามสิบคน แน่นอนครับว่าในเมื่อทั้งสี่พรรคนั้นได้จำนวนสสเกินยี่สิบห้าคนก็มีสิทธิ์ในการเสนอชื่อนายกได้ แต่สมมุติครับผลปรากฏว่าพรรค A พรรค B พรรค C ที่มีจำนวนสสใกล้เคียงกันไม่สามารถตกลงกันได้นะครับว่าจะเสนอใครเป็นนายกนั้นก็มีความเป็นไปได้ครับว่าในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาทั้งสามพรรคนั้นอาจจะเสนอชื่อนายกหรือว่าแคนดิเดตนายกนั้นแข่งกัน ถ้าเราไปสไลด์ถัดไปครับท่านประธาน เป็นที่รู้ดีครับว่าในบทเฉพาะกาลนั้นสวนั้นเข้ามีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี หากสมมติปรากฏผลดังกล่าวครับก็คือว่าคะแนนของสส พรรค A พรรค B พรรค C ก็สนับสนุนเห็นชอบแคนดิเดตของตนเองคะแนนสสของพรรค D ก็หันไปเห็นชอบกับแคนดิเดตของพรรค A ในขณะที่สองร้อยห้าสิบเสียงของสมาชิกวุฒิสภานั้น เป็นเสียงแตกครับไม่มีเอกภาพครับกระจายกันไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ยี่สิบคน ผลปรากฏว่ามีการเสนอชื่อสามคนนะครับแคนดิเดต A B C แต่ไม่มีใครเลยครับที่รับความเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา เราจะเดินหน้ากันต่อยังไงครับ แน่นอนครับตามสามัญสำนึกนะครับแล้วก็ถ้าเรายึดกับระบบเลือกตั้งเทียบเคียงที่เกิดขึ้นทั่วโลกอย่างเช่นการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับโดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วแคนดิเดตที่รับคะแนนน้อยสุดอย่างแคนดิเดต C ก็จะถอยออกไปนะครับแล้วก็ทำให้แคนดิเดต A และแคนดิเดต B นั้นเข้าชิงในรอบถัดไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอนั้นเสนอมาครับปรากฏว่าแคนดิเดต A กับแคนดิเดต B นั้นจะไม่สามารถถูกเสนอชื่อได้อีกเลยนะครับ ผมเข้าใจครับว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตเอ่ยนามท่านสมชายอาจจะบอกว่านี้นับเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าจำนวนผู้เสนอชื่อนั้นจากสามคนอาจจะลดเหลือสองคน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านเชื่ออย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับพอถ้าเกิดย้อนไปฟังคำอภิปรายของท่านนะครับท่านบอกท่านเห็นด้วยกับข้อคัดค้านของคุณอัครเดชขออนุญาตที่เอ่ยนาม และถ้าเราย้อนไปดูการประชุมช่วงเช้าครับคุณอัครเดชคัดค้าน คัดค้านการเสนอชื่อนะครับหรือว่าคัดค้านเรื่องการเสนอชื่อซ้ำนั้นเนี่ยทันทีที่มีการเสนอชื่อคุณพิธาโดยที่ไม่รอดูรอดูด้วยซ้ำว่ามีคนอื่นที่ถูกเสนอชื่อหรือไม่นะครับอันนี้คือฉากทัศน์ข้อที่หนึ่งนะครับไปสู่ฉากทัศน์ข้อที่สองเร็วๆครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับสมมติผลเลือกตั้งปรากฏเช่นนี้ครับปรากฏว่ามีพรรคหนึ่งที่ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายได้สามร้อยหกสิบสสในขณะที่อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสสนั้นแบ่งกันเป็นเจ็ดพรรคพรรคละยี่สิบคนผลปรากฏคืออะไรครับท่านประธาน มีพรรคเดียวนะครับที่เสนอชื่อนายกได้ปรากฏว่าพรรค A สมมติเสนอชื่อนายกไปนะครับเข้าสู่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาแล้วก็ไปสไลด์ถัดไป ปรากฏว่า ในสถานการณ์สมมุตินี้สวมีความประสงค์จะฝืนมติมหาชนและพร้อมเพรียงกันในการงดออกเสียง ผลปรากฏก็คือว่าเราเจอทางตันครับท่านประธานเพราะว่าแคนดิเดตของพรรค A นั้นไม่ได้รับความเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ในการประชุมครั้งถัดไปปรากฏว่าไม่สามารถมีแคนดิเดตในพรรคไหนถูกเสนอชื่อได้เลยครับท่านประธานเพราะว่าถ้าเราตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอเสนอมานั้นไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดต A ได้ซ้ำและพรรคการเมืองอื่นก็ไม่มีสสเกินยี่สิบห้าคนที่จะสามารถเสนอชื่อบุคคลมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แน่นอนครับบางท่านอาจจะเถียงกลับมาว่าถ้างั้นเราก็สามารถใช้กลไกมาตราสองเจ็ดสองวรรคสองได้เพื่อปลดล็อกให้สามารถเสนอชื่อนายกที่อยู่นอกบัญชี แต่หากสมมติว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรค A พร้อมเพรียงกันครับในการคัดค้านการเสนอชื่อนายกคนนอก มติที่จะปลดล็อกให้เสนอชื่อนายกคนนอกได้ที่ต้องอาศัยเสียงห้าร้อยจากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงนั้นก็ไม่สามารถได้รับความเห็นชอบได้ อันนี้คือการตีความข้อบังคับที่สามารถสร้างสถานการณ์ให้ประเทศเดินไปสู่ทางตันได้เลยนะครับเพราะจะไม่สามารถเสนอชื่อนายกไม่ว่าจะในบัญชีหรือนอกบัญชีได้เลย ในระยะเวลาหนึ่งสมัยประชุมเท่ากับว่าประเทศไทยเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นระยะเวลายาวนานถึง สี่ถึงหก เดือน ดังนั้นครับท่านประธานเพื่อสรุป หากเราพิจารณาจากสองฉากทัศน์นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอเสนอมานั้นเนี่ยจะนำไปสู่ทางตันทางการเมืองได้ ผมเข้าใจดีครับว่าสองฉากทัศน์นี้อาจจะเป็นสองฉากทัศน์ที่คงไม่เกิดขึ้นง่ายนักแต่เราก็ทราบกันดีครับในฐานะสมาชิกรัฐสภาว่าการเขียนกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่มีความสำคัญอย่างรัฐธรรมนูญนั้นก็จำเป็นที่ต้องคำนึงถึงทุกฉากทัศน์และก็เขียนกติกาอย่างรอบคอบเพื่อรองรับทุกความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นท่านประธานถึงแม้ผมอาจจะตั้งคำถามถึงจิตวิญญาณในความเป็นประชาธิปไตยของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ แต่ผมมั่นใจครับว่าพวกเขาคงไม่เขียนรัฐธรรมนูญที่เปิดช่องให้สามารถมีการตีความข้อบังคับที่นำไปสู่ทางตันทางการเมืองอย่างที่ผมได้ฉายภาพให้เห็นได้ดังนั้นครับขออนุญาตสรุปว่าผมไม่เห็นด้วย กับข้อเสนอของบางท่านที่เสนอให้มีการตีความข้อบังคับที่ห้ามไม่ให้การมีการเสนอชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่าหนึ่งครั้งภายในสมัยประชุมเดียวกันทั้งเหตุผลเชิงนิติศาสตร์และเหตุผลเชิงรัฐศาสตร์ครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณพริษฐ์ วัชรสินธุครับ